สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูของแปลกกันค่ะ นี่ เก๋งจีนนะคะ เก๋งจีนสายพันธุ์นี้ปกติจะออกแค่5กลีบแบบนี้นะคะ ต้นเดียวกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันนะคะ เรื่อง5กลีบกับ6กลีบ เสน่ห์ของเก๋งจีนก็คือเรื่องดอกนะคะ ดอกของเขามีสีสันสดใส แล้วก็ที่สำคัญก็คือกิ่งก้านของต้นของเขานะคะ เทคนิคแตงโมก็คืออย่างที่บอกไปคลิปก่อนนะก็คือการเลี้ยงในกระมังกว้างๆนะคะ การเลี้ยงในกระมังกว้างๆข้อดีก็คือเรื่องรากที่เกิดใหม่นะคะ เขาก็จะวิ่งเต็มกระมังนะคะ อย่างกระมังนี้เราก็เลี้ยงไว้ประมาณสัก3เดือน เดี๋ยวก็จะเห็นความแตกต่างว่าเขาจะสวยจริงๆค่ะ ส่วนดอกของเขานะคะก็เหมือนปัญหาไก่กับไข่ ก็คือ บางทีก็5กลีบ บางทีก็6กลีบ ทั้งๆที่ต้นเดียวกันเห็นไหมคะ ฉะนั้นใครซื้อแตงโมไปก็ลองสังเกตดูนะคะว่าบานครั้งนี้5กลีบหรือ6กลีบ แต่จริงๆถามว่าจะ5ก็สวยจะ6ก็ดีค่ะ สวยกันคนละแบบ แตกกันคนละอย่างนะคะ ก็มี FC ถามมามากมายนะคะว่าเวลาเราเลี้ยงในกระมังเราใช้ดินอะไร ก็คือชั้นแรก ก็เป็นมะพร้าวสับหยาบนะคะ ส่วนชั้นที่2ก็เป็นทรายหยาบ แล้วก็มีลูกหินประดับตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะสวยงามได้ ส่วนปุ๋ยก็ปุ๋ยออสโมค่ะ หรือจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ที่บ้านมีนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ แต่วันนี้แตงโมก็มาส่องความงาม นานๆครั้งจะได้เห็น6กลีบ ว้าว สวยจริงๆ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แตงโมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ